มาค่ะ มาตรวจรถก่อนส่งมอบกัน คันนี้นะคะ เป็น Honda City ปี 2017 เรากำลังจะส่งมอบลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ น้องยังไม่เคยเห็นรถเลย เดี๋ยวเราตรวจรถไปพร้อมๆกัน คันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light โคมไฟเนี่ยสวยๆ ใสๆนะคะ เดิมๆ แท้จากโรงงาน และได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ที่สำคัญได้สีขาวนะคะ แล้วก็ได้ยางได้แม็กนะคะ 1 ชุดไปเลยด้วย คันนี้นะคะขัดคาสปานะคะ ต้องบอกว่าเราขัดลงน้ำยา 3M ให้อย่างดีเลย มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ โลโก้ City อยู่ครบ โลโก้ Honda อยู่ครบ ไฟนะคะรังผึ้งสีแดงต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ไฟเดิมแท้จากป้ายแดงนะคะกุญแจเป็น keyless start คุณไม่จำเป็นต้องกดปลดล็อก แค่กุญแจอยู่ใกล้ๆอะค่ะ คุณกดปุ๊บ คุณก็เปิดรถได้เลย ภายในพี่หน่อยทำคาสปาให้นะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ไม่อมความร้อน เราล้างให้ใหม่ฟอกเบาะทำความสะอาดให้หมดพวงมาลัยคันนี้ได้multifunction 1ฝั่งนะคะ และที่สำคัญแอร์เป็นแอร์อนาล็อกเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลยังสวยใสอยู่เลยค่ะ ที่สำคัญน้องอยู่เชียงใหม่นะคะ ยังไม่เคยเห็นรถเลยกำลังจะมารับรถเอาก็ตรวจรถให้ลูกค้านะคะ อีกหนึ่งรอบเพื่อลูกค้ามาเห็นรีวิวนี้คลิปนี้ก็จะได้สบายใจด้วยว่าเราตรวจรถให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญออกรถกับเราคันนี้นะคะ พี่หน่อยมีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ แถมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แถมน้ำมันเต็มถังแถมช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยอีก 1 ปีโอ้โหให้กันแบบจุกๆเลยนะคะ น้องบอกไม่เคยเจอที่ไหนแบบดูแลประทับใจแบบนี้ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะออกรถนะบอกเลยค่ะว่า เรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเราส่งรถให้ แต่เคสนี้น้องบอกอยากมาเจอพี่หน่อยอยากมาเห็นรถด้วยตัวเอง อยากมารับรถที่พรทิพย์ออโต้คาร์ใครที่อยากออกรถง่ายๆแบบนี้ไม่อยากโดนหลอกนะคะ อยากจะเจอตัวจริง อยากมาหาพี่หน่อยก็มาพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์ได้เลยค่ะ